โอ้โห ไอ้สัตว์
แจ็คมึงนุบว่ะ
มันอยู่หลังโล่อะดูดของอยู่มันหิวของไอ้สัตว์
แล้วกูไม่มียาเลยเพื่อน คืออะไรเนี่ย
กูกระโดดขึ้นบังเกอร์กันแล้วเมื่อกี้
เออ นั่นแหละ
โอ้กูตายละผมตายแล้วนะ
เออเอาใหม่ดิ ลงมาใหม่ดิ กลัวอะไรมันล่ะ
อ่ะคนสุดท้ายคนสุดท้าย
มากูจะอุ้ย
โอ้โห รอด
รอด
รอดเฉยเลยยายายาอยู่ไหน
เฮ้ย
ใครรอด
ปั๊มปั๊มไอ้ปั๊ม
ไม่รู้ แตกโอ้ ยิงไงไอ้หมาย เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
แตก ตาย ตายซันโตจุ๊บจุ๊บ เฮ้ย ไอ้เหี้ย แตกอีกหนึ่ง แตก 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 โอ้ยชุดเต็มสองตัวเลยว่ะ ชุดเต็มตัวนึง ซิกข้างหลัง แตกแตกอีกหนึ่งแตกอีกหนึ่ง อุ้ยจะหมดแล้วจะหมดทีมแล้วแต่กูไม่มียา เฮ้ยเลือดกูจะตายกูจะตายช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยเพื่อน กูจะดองแล้วเพื่อนเอาเอายามาปั๊มกูหน่อยเพื่อนเหลือซิกตัวนึง เหลือเหลือเหลือซิกชุดเต็ม ในโพสในโพส ปั๊มยาปั๊มยา มาปั๊มยาปั๊ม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  นั่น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 กระโดด มึงกระโดดเข้าไปมึงกระโดดเข้าไปเพื่อนกระโดดเข้าไปแอบมุมขวา โดดกระโดดเข้าไปเลย ตายหมดหมดทีมโอ้มันมากระโดดเล่นตาลิงถือลูกท้อกับมันเนี่ย ตาย ชุดเต็มแตกหนึ่ง ตาย เก็บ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 เฮ้ย ตรงตรงต้นต้นจุด ตรงจุดเกิดผมเอาอยู่ ตรงจุดเกิดผมเอาอยู่ แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งหินแตกหนึ่ง แตกอีกหนึ่งแตกอีกหนึ่ง แตกอีกหนึ่งแตกสามไอ้สัตว์อืมอืมอืมไอ้สัตว์มึงเล่นกับกูเหรอไอ้สัตว์ ตายตายหมดแตกสี่ แตกแตกหมดพี่แตกหมดแตกหมดพี่ ตาย ล่วง ตายตายชุดเต็มตาย มาดิมาไอสัตว์ชุดเต็มตาย เอส พี ดี ตาย แตกชุดเต็มแตก ตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งสามตัวแล้วสามตัวแล้วชุดเต็ม ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
โง่เบาโง่ หลังหลังซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายหลัง
สไลด์แตกสไลด์แตก
Your tragic fate is looking so clear. It's your nightmare.